สบายดีพี่น้องวันนี้ oh. นนกับพ,พี่น้องมากินข้าวน้ำกันเนาะวันนี้มีเมนูอันนี้แมงอันก้อยแมงกระขัขวก้อยแมงแมงห้องหอกเสบงได้พี่น้องไปสอนมา oh. Oh. ก้อยแล้วก็ขวะนะัวนะซุกเราได้เนี่ย mm hmm. มาเต๋อกินคนเดียวพี่น้องบุญไปกิ่นชองคนกลิ่นชนๆกับบ่าเท้าเนาะนี่เนาะบ่าเท้าขนาดเชนเนาคนมากินได้เนี่ยเบาเท้านี่อยู่เที่ยงนาอยู่เทียงไงเที่ยงนาที่ไหนที่นาคือเก่าวใชเกลืออย่าง้รเต้นตัดมือ

ลายันออกแมงหงอกกับสอนเอาแมงงี้นจ้ะแมงแมกลั้วคัวสอนเอาปลา่ออขอด้ก้อศกรีเสียบอยู่วะตัวนี้เบ้งเสียหน่อยคานมาเลือเด้อข้าวทุน อาทุนฮูลาเด้หนี่ยยังเฮ้ยไปข้างไหนวะไปชายข้านออกมาและเขานอนข้านออกมาแต่บอดละได้กินยังห่ะเมื่อมื่อพอเอาหายพอเอาหายไมเนี่เอ้าอาทุนอาทนเฮ so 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 like hey, right ้ย อดทรนรุ่นเขาก็ยังเฮห่เขาก็ขั่ไข่ได้อะทนนี่นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขีเขานอนแล้วบาทนี่ยต้องมาเยี่ยมหน่อยหนึ่งแล้วก็เขานอนเขาที่นอนแล้วไปลิบลิบนี่นนคอออือยังไงขิดเข้าวต้อบาทนี่ยไม่เลยขินยังเลยเหร เออฮึไม่กินข่าวนะบ้างลงมาฮะลงมามลงมาฮะทีกิไม่สอนแม่กระชามายน้องมแม่กระชามม่กานยังบ่มาแม่เออาน้องขึ้นระดนพี่ไก่มันจะแม่กรากว่าแม่ห้องงาบอก แ่งยังบอ a แม่ให en like ้เขวล่ะะินอย่ากระถอยากันบ่บอยากันบเลยเนี่ยบ่เบานอนมานอนมาลับแล้วเนี่ยนบ่พวกไม่สอนี่เดี๋ยวมันมกใส่เสียดอกอกงเกง Ui, bà đẹp quá nhưng mình là bà bào Mình là bà bào còn mà kín lắm đó Nhưng lừa lạ dữ đấy Phí nọ Mình đây mấy kín lắm cẩn Bớt lắm nó Bớt lắm phí nọ Xẹp lắm Kín khuất bẩn. จบทำมีเนาะคลิปคลิปการกินเนาะก็มาเกอร์ไม่ลืมกดติดตามเนาะกดไลค์กดติดตามแน่เนาะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของสุขฮาสำหรับวันนี้ก็เขาจบทำมีละมันเป็นต้นเดียวเลยไหมสบายดีต้นเดียวพอหยุ่ย